ไมกี้ ไมกี้มาไหนนี่ น้ำตกตายายครับน้ำตกตายายเลยน้ำตกเจ็ดสาวน้อยมานิดนึง บรรยากาศสวย น้ำตกตายาย น้ำใส เลยเห็นตัวปลา ไปกินเล่นน้ำตกไหม เล่นน้ำตกไหมลูก หืม
เล่นอยู่นะ
เล่นอยู่เหรอ เล่นอยู่พ่อพาเล่นโอเคไหม
พ่อมีอันนั้นมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
จองแล้ว
พอแล้วเหรอ
จ้ะ จองแล้ว
โดนแล้วป่ะ โดนแล้วทำไม
อืม สวย